นะครับเพื่อนๆมาชมดอกไม้สวยๆนะครับผม ครับผม ดอกไม้สวยๆเลยถ่ายมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ
โอ้วันนี้วันนี้เสียเหงื่อเยอะมากเลยเหงื่อเหงื่อท่วมตัวเลยวันนี้
สวยงามมากนะครับผม โอ้สวยสวยสวย สวยงามมากครับ
แกข้างล่างก็มี
หืม
แกข้างล่างก็มี
ผมมันคงไม่มันคงไม่ร้อนหรอกมั้ง ไอ้นี่เรายกของไงมันเลยร้อน
โอ้ เหงื่อแตกเหงื่อแตก
เรายกตู้นะใช้กำลังเยอะ
มาส่งของครับเพื่อนๆ ก็เลย เห็นดอกไม้สวยๆเลยถ่ายมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม
เนี่ยไอ้นี่
เนี่ยต้นมะม่วง
จำปี
จำปีบอกเนื้อต้นมะม่วง
จำปีจำปา
ปีจำปาอีกอย่าง
ปา
อ๋อนี่จำปา
โอ้ย
จำปาลืมจำปาลืมต้น จำปาลืมต้น